สวัสดีคนนี้ต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 2019 นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวนะครับผมนะฮะ mod รถเกี่ยวสมบูรณ์พัฒนานะครับตัวนี้เป็นปีรุ่น 2024 นะครับผมวันนี้เราก็เอามา 2 เวอร์ชันเลยนะครับผมนะฮะเป็นเวอร์ชันตู้แอร์กับ เวอร์ชันแบบร่มนั่นเองครับผมนะฮะแล้วก็มากับเทรลเลอร์ Hino 700 ครับผมนะคันนี้ก็ผมได้ทำการแจกไปแล้วนะในคลิปที่แล้วนั่นเองครับผมนะ ก็ตามสัญญานะครับผมนะครบ100ไลค์นะครับผมนะก็ แจกไปแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า Hino เทรลเลอร์12 ล้อคันนี้นั่นเองครับผมนะฮะโอเคก่อนที่จะพารับชมคลิปนะฮะก็ฝากไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะโอเคนะฮะคันนี้ก็เป็น สมบูรณ์พัฒนาตัว2024ครับผมนะฮะ ก็มาในโทนสีเขียวนั่นเองครับผม โครง เฟรมตัวด้านล่างครับช่วงล่างก็เป็นสีเขียวตัดด้วยส้มแล้วก็ เหลืองนั่นเองครับผมนะฮะ ก็ ดูดีแบบไปอีกมุมหนึ่งนะครับผมนะฮะ นะครับนี่เดี๋ยวผมพาดูรอบๆก่อน ก็มากับปากเกี่ยวเลดนะครับผมนะฮะนี่ สมบูรณ์พัฒนาครับผม สติ๊กเกอร์สีเขียวตัดนะครับผมนะฮะ ก็เข้ากับเลดเหมือนกันนะพอได้พอได้นะครับผมนะฮะ ไฟท้ายนี่นะฮะ รายละเอียดก็ประมาณนี้ทุกคนนะฮะก็ไม่ได้ลงรายละเอียด detail มากครับผมนะฮะ ก็จะมีระบบไฟนะครับผม เป็นไฟ daylight ฮะแล้วก็ไฟแสงสว่างปกติครับ นี่มีไฟวิ่งด้วยนะครับตรง ตัวเขาเรียกอะไรอะ ตัววางท่อข้าวครับผมนะฮะเป็น ตัวหนังสือสมบูรณ์พัฒนาครับผม นะฮะโอเคก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็น ตัวตู้แอร์ครับผมนะฮะนี่ครับผม ปีเดียวกันครับปี2024ฮะ ก็ผมได้เล่นไปแล้วคันนี้นะฮะได้เล่นไป ก่อนหน้านั้นเลยฮะนี่ระบบไฟครับจะเป็น ไฟวิ่งแบบรอบคันเลยทุกคนครับผมนะนี่สวยงามฮะ นี่ เฮ้ย วางหัวลงก่อนต่ำๆหน่อย นี่ให้ดูไฟก่อนเฮ้ยสวยคนนะ ฮะใครสนใจชุดนี้ครับผมสามารถจัดได้ครับผมนะฮะ ตัวร่มแล้วก็ตัวแอร์ครับผมนะฮะนี่ สวยไม่แพ้กันครับผมนะฮะก็ จับจองกันได้ครับผมนะนี่เราก็อยู่กับ map ไทยครับของมาตูมพื้นเดียดนั่นเองฮะ ก็ศาลานี้ก็รอบริจาคอยู่ครับผมนะ <laughs> ทำไม่เสร็จสักที <laughs> หลายปีแล้วนะฮะผมโอเคเดี๋ยวเราลงเกี่ยว ข้างวัดนะครับผมนะฮะเป็นข้าวของวัดนั่นเองนะฮะเดี๋ยวจะได้ เอาข้าวไปขายแล้วก็ทำการ ก่อสร้างให้เสร็จนะครับผม <laughs> โอ้ หลายปีฮะหลายปี ไม่เสร็จสักทีฮะ มาจัดไปเลยครับ ตอนนี้กางร่มแบบแอนิเมชันครับผมนั่นนี่ร่มสีเขียวด้วยคนเข้ากันเลยนะฮะ แปลงนี้เลยครับผม จัดไปฮะ เดี๋ยวเราจะลง2คันเลยครับผม อันนี้จะเกี่ยวแบบเก็บ ตรงคันนาก่อน <laughs> อ่ะ จัดไปครับให้ทีมงานเราจัดแล้วครับผม1คันเดี๋ยวเราจะไปเอาตัวตู้แอร์มาครับ ไปกันเลย นี่ ปิดไฟก่อนแล้วกันกลางวันนะครับ นี่เราก็จะเกี่ยวไปฝั่งนี้เลยครับผม จัดไปฮะ เอาหัวตัวแอร์ลงนิดนึงครับต่ำๆหน่อยประมาณนี้ครับ แบบมองเห็นได้ชัดครับผมใน นี่เป็นภายในฮะ วิ่งเร็วยังกับจรวดทุกคนนะ โอ้โหเร็วอยู่นะประมาณนี้ มองไม่ทันเลย <laughs> เอ้ย จัดไปจัดไปครับผม ดูภายในนะฮะ มีกล้องรอบทิศทางครับผมนะฮะ เอ้ย นี่ ตู้แอร์ก็จะสบายกว่าเพื่อนนะครับผมนะเย็นหน่อยฮะ <laughs> เจอตัวร่มนี่ก็ลำบากนะหน้าร้อนนะโห แล้วก็ฝุ่นด้วยนะฮะ ตู้แอร์นี่ สบายครับระบบกรองอากาศนะครับไม่มีฝุ่น เอ้า อีกคันนั้นขึ้นไปข้างบนแล้วนะฮะ อ่ะอันนี้เราเปลี่ยน ขึ้นไปทำไมเนี่ย โอ้โห ผมเก็บขอบนี้ให้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวรถมัน ไม่เลี้ยวนะฮะเดี๋ยวมันไม่เลี้ยว ไปครับผม คันตัวเอก็เลี้ยวอยู่นะฮะแต่ว่าคัน <laughs> รถไม่เลี้ยวเฉยฮะ Farming 2019 นะครับผมก็จะไม่เกี่ยววนเหมือน25นะ เราจะเกี่ยวไปกลับนะครับผม อ้าวคันนั้นมีปัญหาแล้ว ช่วยกันหน่อย ตัวนั้นมาแล้วเอ้ยเราต้องตัดหน้าไปก่อน เฮ้ย ไม่ได้ <laughs> ไอ้ฟาร์มปักเก็บไม่ได้ปะ ไอ้เจ้านี้ไปก่อน วัดเข้าไปฮะ เราก็ใส่ตรงนี้ไปเลยฮะ นี่ จัดเลยจัดเลยลูกพี่ ใครที่เข้าใหม่ยังไม่กดติดตามมากดติดตามช่องน้าป๊อป3D ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจ mod นะฮะสามารถ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมด้านล่าง คลิปได้เลยครับผมทางเพจนะฮะ อันนี้ก็มีปัญหาอีกแล้วจอดอีกแล้ว ขับไปก่อนขับไปก่อน ต้องเปิด เอ้ยสไลด์สไลด์ เปิดเก็บค่าให้ก่อน เฮ้ยมันสไลด์ว่ะเมื่อสักครู่มันลื่นอะไรวะ นี่ เอาจัดไปฮะ คันตัวเอหยุดอีกแล้วสลับไปครับผม มันเป็นที่อะไรวะ อ้าวเก็บให้หมดก่อน เก็บให้หมดก่อน ไปครับยิงยาวไปเลยฮะ นี่ จะเสร็จไหมเนาะนาแปลงนี้ฮะลุมสองคันเลยครับโอ้โหคันนู้นมันหมุน เฮ้ยหมุนอะไรวะ หมุนรอบตัวเลย <laughs> เอ้ย ลงได้ยังลงได้ยัง ไม่ลงนะฮะโอ้โห ถ้าเป็นแบบไทยที่แปลงมาครับก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนครับ เกี่ยวด้วยระบบ AI ไม่ค่อยได้ฮะ AI เหมือนมัน อ่าน คนเราไม่ค่อยเก่งนะครับ ในเวอร์ชัน 2019 นะ ยังไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ โอเค เราไปช่วยอีกคันนะครับ นี่ติดปัญหาตรงนี้ มันเหลือเศษหน่อยครับมันก็เลยไม่เก็บเราต้องเก็บเศษให้หมดก่อน นี่เก็บขอบนี้สักรอบหนึ่งน่าจะไหวนะฮะ น่าจะ work นะจัดไปฮะ นี่ ให้มันเหลือให้มันเก็บขอบ คันนาให้หมดก่อนนะ AI น่าจะ เกี่ยวได้นะฮะ ดูคันตัวเอ เลี้ยวหรือยัง ขยับอยู่นะฮะ <laughs> ยังขยับอยู่ยังขยับอยู่ เอ้ยโอ้โห สีเขียวเหนียวซับนั่นเองทุกคนนะโอ้โห จัดไปฮะ หมุนเปล่า ไม่หมุนนะฮะโอ้โหเงียบไปแล้วทุกคน จอดแล้วฮะ โอ้โหไม่ไปสั่งงานนี้ไม่ได้เลยนะฮะ ไม่ทำงานเลยอะไรวะเนี่ย เอ้ยตั้งลำใหม่ ไปดูคันนี้ต่อ เต็มหรือยัง ยังไม่เต็มฮะโอ้โหเหลือเยอะเลย ไปคันนั้นมาแล้วหนีหนี เอ้ยสวนมาแล้ว <laughs> ไอ้ไปฮะ แหมไม่เลี้ยวกลับให้เลยทุกคน ไม่ เปิดกว้างแล้วนะฮะ กลับให้หรือเปล่าดูข้างหลังดูข้างหลัง เอ้ย เอา หมุนแล้วนะฮะหมุนแล้ว หมุนแล้วไปต่อหรือเปล่า ดูทรงแล้วน่าจะ จอด <laughs> จอดอีกแล้วอุ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวฮะ ต้องขับคนเดียว2คันเลยเนี่ยโหไม่ไหวไม่ไหวครับแบบนี้ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ โอ้ยลูกพี่ โอเคครับผมนะฮะสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวให้ทีมงานจากการเกี่ยวกันต่อเลยครับผมนะขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะฮะใครที่เข้ามากดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับส่วนใครที่สนใจ mod นะครับ ติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับแล้วก็ มี mod แจกฟรีนะครับผมนะฮะในเพจนะครับก็สามารถไปติดตามแล้วก็หาดาวน์โหลดก็ได้เลยนะฮะ ก็ สำหรับ EP นี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย